สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า HONDA adv สามร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ดูรายละเอียดกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ รถจดปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เลขไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ สภาพรถเนี่ยสวยๆ ใหม่ๆกันเลยนะ ไมล์น้อยๆ เจ็ดพัน กิโลนะครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ รอบคันสวยๆเลยนะครับ สวยเดิมนะคันนี้นะครับ รถรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีล้มชนแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ติดต่อเซลล์ X ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ อ่า นะครับ นี่โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ